นี่มาจากเชียงใหม่ครับถวายทองคำสองตลึง
เออเออพอใจพอใจ
ปัจจัยหนึ่งพันบาท
เออ
ตาพอใจอ่ะ
จากเชียงใหม่ ทองคำสองหลึงพอใจหนึ่งพันบาท
ครับ
คือจะเลือกเชียงใหม่นี้ เราตั้งแต่อายุพรรษาหนุ่มน้อย ออกจากวัดเจริญรวมตัดเข้าวัดสวนดอกขึ้นเลย ขึ้น ตรงเลยนะไม่ได้ไปตามทาง ขึ้นทางเส้นตรง จากนี้ปั๊บนี่เข้า ผ่านวัดสวนดอกแล้วก็ขาดขึ้นเลย โอ้ ไม่ใช่เลยจะมันเคยเองนะ เดินด้วยเท้า แล้วก็ขึ้นเลย เขามีรถทางทาง แต่แต่ก่อนรถไม่ มันไม่มีรถอะมีแต่ทาง ไม่ว่าจะไม่ค่อยมีรถมันเขาไม่ถูก เราไม่มีรถจะดีกว่า ทางทำเอาไว้เรียบร้อยจะไม่มีรถขึ้น เขาไปเขาก็ขึ้นตัดตัดตัดเขาไม่ได้ไปตามทางรถเขาตัดตัดไป เราไปทางวัดสวนดอกเขาไป จากวัดเจริญหลวงมาตัดเข้าวัดสวนดอกขึ้นเลย พอวัดสวนดอก แล้วขึ้นเขาดอยดอยสุเทพเลย วันวันนี้วันที่เท่าไหร่
สิบหกเจ้าค่ะ
สิบหก
เจ้าค่ะ
โอ้วันเสาร์พอดี นะ วันที่สิบหกวันเสาร์ ที่เจ็ดวันอาทิตย์ เมื่อวานได้ทองคำเยอะอยู่นะ เมื่อวาน ให้ศึกษากลับไปเมื่อวันศุกร์นี้ไปเรากำชับไปเลยเขาคำไปได้เท่าไหร่สองเที่ยวนี้ทองคำในว่าไม่ได้ ไปให้เอาเข้าโรงหลอมนะเราว่าว่าเลยเขาไปถึงปั๊บก็เข้าเลยวันนั้นตอนบ่ายสี่โมงโทรมาบอก เอาเข้าโรงหลอมแล้วว่าคือเราบอกตอนเช้าอยู่อุดรเนี่ยกำชับกำชาทองคำให้สงวนรักษาให้ดีถึงเวลาที่จะควร เข้า หลอมให้หลอมให้หลอมแล้วออกมาไว้เป็น ก็ธนาคารเขาก็เป็นธนาคาร เขาเรียกที่ปลอดภัยนะเขาเรียกอะไร ตู้
ตู้
ตู้อะไร
ตู้นิรภัยเจ้าค่ะ
เออเออตู้ตู้นิรภัย เอาไว้ทางรถก็มีทางนี้ก็มี สำหรับตู้นิรภัยไว้ทองคำทองคำนี้ก็ได้หมื่นกว่าอยู่แล้วเท่าไหร่ทองคำ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ดกิโล
ได้หรอ เรื่องที่ว่าพี่น้องเท่าไหร่กำลังคำเข้าส่วน เข้าส่วนรวมเล็บ หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ดกิโล
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ดกิโลเนี่ยมันของเล่นเมื่อไหร่ เอาที่ใครจะหา ไม่เห็นมีใครหาแล้วตั้งแต่เราเกิดมาเรายังไม่ได้ยิน เพิ่งก็มาได้ยินเวลานี้แหละ ทองคำ ว่า เดี๋ยวก็จะยกมาว่าหลวงตาบัวพอหลวงตาบัวก็กับลูกศิษย์อยู่แน่เพียงแต่หลวงตาบัวได้เรื่องอะไรที่จะว่าว่าเลยไม่เรื่องอะไรมันเยอะอยู่หาสมบัติเข้าสู่โลกได้เยอะอยู่ ทองคำก็หมื่นกว่ากิโลแล้ว
ครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด
ทองคำแล้ว ฮะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ดกิโล
เออหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ดกิโลทองคำที่เข้าคลังหลวง ส่วนดอลลาร์หรือว่าได้สิบล้านสองแสนนะ ดอลลาร์เข้าคลังหลวง เราจะให้กับดอลลาร์ถูกกันไทยมันแยกไป ไปช่วยโลกเมืองไทยเราเนี่ย เลยไม่ได้เข้านะ ดอลลาร์ตั้งแต่นั้นมาแล้วเลยไม่ได้เข้าเพียงสิบล้านสองแสนกว่าตอนนั้นดอลลาร์ สำหรับทองคำร้อยสองร้อยแยกไปไหนไม่ได้เข้าปึ๋งปึ๋งหมดเลย ดอลลาร์มันควรจะแยกไปช่วยทำไม เราก็เลยให้แยก ดอลลาร์จะไม่เข้าคลังหลวงเดี๋ยวนี้ไม่เข้าละดอลลาร์ออกแก้โน้นแก้นี้แล้ว เราทำต่อพี่น้องทั้งหลายด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทุกอย่างเราอบอุ่นไปใจของเราเราไม่มีอะไรบกพร่องนะ เราช่วยพี่น้องทั้งหลาย ช่วยชาติบ้านเมืองช่วยจริงๆไม่ใช่ช่วยธรรมดา ช่วยด้วยความอิ่มพอของใจด้วย ไม่ได้อยากได้อย่างนั้นนั่นแต่ไม่มีเราไม่มีจะพอ ก็จะเข้าหมดเข้าหมด เห็นไหมท่านอาจารย์บ้าน พ่อแม่ครูอาจารย์บ้านเนี่ย ท่านดูอะไรกับท่านอาจารย์เกียรนะอยู่ทางดอนแม่ปักหรือว่าอะไรนะ
ครับ ครับ ครับเชียงใหม่
เออท่านจะไม่เห็นเรานะท่านที่แล้วที่พระหนุ่มองค์นี้กำลังเข้ามาเชียงใหม่ว่ามาศึกษาพระองค์นี้จะทำประโยชน์ให้โลกได้บ้างว่ากันนะท่านพูดไปเลยแล้วต่อไปนี้จะมาหาเราบ้างไปหาจริง แล้วก็เป็นอย่างว่าจริงเราช่วยโลกเท่านั้นเลยนะเออ ท่านท่านบอกเลย กับอาจารย์เกียอยู่ที่ดอยแม่ปักดูว่าไง ที่พระหนุ่มองค์นี้กำลังเข้ามาเชียงใหม่ว่ากันนะ แล้วจะ องค์นี้เราจะทำประโยชน์ให้โลกได้บ้างอยู่ท่านว่ากัน ทำได้บ้างหรือน้อยก็ดูเอาเถอะ ก็ทำอย่างนี้ทำตลอด แค่ท่านพูดแล้วต่อไปนี้จะมาหาเราว่าไงแล้วนี่ก็เราเข้าเชียงใหม่มา เราก็ไปหาท่านนี่นะแล้วไปหาท่านถูกขู่นั่นแหละ ที่วัด อะไร วัดบ้านโคกนาบน แล้วไปกลางคืนสบทราบสบทราบไป ไปดูกุฏิหลังนี้ดูหลังนี้ดูหลังนั้น ยืนเฉยท่านเดินจะกลมยืนอยู่นี่อากาศอยู่ แล้วเทียบกันเลยถ้าว่าศาลาพระกรรมฐาน ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์บ้านนี้รู้สึกจะเรียกไปสักหน่อยหนึ่งแล้วว่า ถ้าเป็นกุฏิก็ใหญ่ไปว่า กำลังคิดใครมานี่ว่าไง แล้วก็ผมว่าไอ้ผมผมเป็นคนหัวล้านมันคุยผม ขึ้นเลยเปี้ยงเปี้ยงเลยโท่ออกแล้วที่ท่านจะแบบนี้ท่านยืนอยู่นี่ท่านเดินจงกรมดูมันมืดเราก็ไปมันมืดโชบทราบทราบไป ใส่เปี้ยงเปี้ยงเลย สำนักธรรมะก็เด็ดตลอดเลยนะ ผางใส่กันเลยเพื่อ เพื่อความตั้งใจของเราไปหาท่าน ท่านก็สงเคราะห์เต็มกำลังความสามารถวันนั้น วันนั้นธรรมะออกอย่างแผดเผาทีเดียว พุ่งพุ่งเลยนี่ก็เลยเยอะแล้วนี่ นี่ เยอะแจกไปตามโรงพยาบาล เดี๋ยวนี้แจกตามโรงพยาบาล ให้โรงพยาบาล โรงละเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นแจกไปหมดเลย แล้วก็แจก ถ้าวัดไหนขาดเขินก็แจก แต่บางวัดไม่ค่อยขาดเขินแล้ว วัดกรรมฐานไม่ค่อยขาดเขิน แจกให้วัดแจกให้ชาวบ้าน แจกให้ส่วนรวมละส่วนรวม โรงพยาบาลเอาไปให้ไปให้ไปให้ สายแล้ววันนี้เดือยแล้วนะเดือย ข้อมูลแล้วให้พรก็จะไม่ไหวนะ บุญกำลัง ให้พรไม่ไหวเหนื่อยบ้างแล้ว
ไม่ต้องให้ก็ได้เจ้าค่ะหลวงตา
วันนี้ไม่ ไม่ให้วันนี้ไม่ให้
ให้รอบแรกก็พอแล้วค่ะ
เหนื่อยบ้างเหรอ
ให้ครั้งแรกก็พอแล้วค่ะ
พอละพอไม่ให้อีกแล้วเลย
สาธุ
ไปไปลุกไปเลยลงไปเลยวันนี้ไม่ให้ เหนื่อยบ้างแล้ววันนี้เหนื่อยบ้าง ไปละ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 
ทองคำได้สิบสองบาทครับผม